สุดยอดเลยนะฮะและนี่แหละครับนี่คือเซรั่มนะครับตัวล่าสุดที่จะทำให้สาววทุกคนในประเทศนะครับสวยสั่งร่งดุจเจ้าหญิงนั่นเองเอาละฮะนี่คือการเปิดตัวะครับสำหรับดีวอยคอนเซนเทรตเซรั่มและ,ะแบรนด์แอมเบสเตอร์ ช่างภาพที่ทำลายหลายลายคนมากเลยนะผมเห็นนะครับตอนนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับทางผู้บริหารของ G-Point Concentrate Serum นะครับขอเสียงตงมือต้อน